ตอนก้นของพ่อป่วย
ในหน้าตาสบายเลยไม่ต้องเกรงใจนะกินนะ
แม่ยอดนะครับหัวหน้าเนี่ยได้ทำสัญญารายใหญ่อีกด้วยนะครับ
อืมไม่หรอกเป็นเพราะทุกคนช่วยต่างหากแล้วนี่เนี่ยเนื้อก็อร่อยผักดองกิมูจิของแท้ดั้งเดิมเลยนะ อืมอร่อยมากอืม นี่อร่อยจริงๆยอด
ร่าเริงจังเลยนะหัวหน้าโนฮาระเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ มากลับมาแล้วจ้า นี่จ้ะหนูมิสเอะของฝากจ้า
ฮะทำไมกลับดึกอย่างนี้ล่ะคะเฮ้ยเหม็นเหล้าหมดเลยอ่ะ
ทำงานทำงานมาลูกน้องไปดื่มนี่มันก็เป็นหน้าที่สำคัญนะรู้ว่าฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆสุขภาพจะแย่เอาไม่ใช่เหรอคะ
สบายมากไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพที่มั่นใจเต็มร้อยเลยนะสำหรับฉัน
เออปีศาจตาแกขี้เมามาแล้วอ่ะเนี่ย
ชินชิโนสุเกะพรุ่งนี้เล่นฟุตบอลด้วยกันนะ อ่าเออด้วย
เอาตายแล้วเดี๋ยวก่อนพ่อไม่เอานะคะอย่ามานอนตรงนี้สิ
เออ เออ เออเออ ลิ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 สีดวงเป็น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 ริสีดวง
ช่วงมีข่าวมาบอกเด็กดี
อ๋อริซิโดงคืออะไรเหรอเพราะว่าทุกคนยังเป็นเด็กจึงไม่เคยเป็นก็เลยไม่รู้จักสินะพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเบ่งถ่ายอึนี่แข็งมากๆก็จะบาดที่ปลายลำไส้หรือจะบอกว่าบาดก็จะเป็นแผลก็ได้ตอนที่อึนี่จะเจ็บมากทรมานที่สุด
เอ้ยโชคดีที่เป็นอาทิตย์ วันนี้คงต้องอยู่เฉยๆสักวันแล้ว เอ้ยเจ็บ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 แต่ว่าถ้ามิสเอะกับชินจังรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ อย่างที่คิดเงียบไว้ดีกว่า
เงียบอะไรไว้ดีกว่าเหรอครับ
เดี๋ยวมาเจ้ยเออเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับชินโนสุเกะเลยนะ
ว่าแต่ว่าพ่อเนี่ยวันนี้มีนัดจะเล่นฟุตบอลกับผมมาจำได้ปะ
ฮะ เออ นัดไว้เหรอฮะเออ
ก็เมื่อวานบอกเอาไว้ย่าพ่อเป็นคนบอกผมเองอ่ะไปเล่นกันเลยป่าป่าไปเล่นไปเล่นตอนนี้เลย
ถ้าคืนเล่นฟุตบอลตอนนี้ต้องตายแน่ๆเลย
เร็วที่เร็วที่เร็วที่อ่ะอ๋ออ่ะ
ค่ะมากินข้าวได้แล้วค่ะ
เออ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 รู้แล้วนะจะไปกินเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้พ่อต้องไปเล่นฟุตบอลกับผมก่อนสัญญากับผมไว้ก่อนแล้วนี่ไปเล่นไปเล่นนะ
นุ้ยเออเอออืม อืมอืมอืม
นี่เดี๋ยวเขาเล่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ อีกอย่างลูกเองนั่นแหละหรือไม่อาหารชิโร่ชิมะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
อ่าไปก็ได้
อืม อ่า
นี่ค่ะแกงกะหรี่
เออ
แกงกะหรี่ที่เหลือจากเมื่อวานตอนเย็นสำหรับพ่อเนี่ยใส่ผงกะหรี่มากหน่อยรับรองเผ็ดถึงใจเลยค่ะ
เอออย่างนั้นนะ ดีใจจังเลย เอาเพศเนี่ย
พ่อเนี่ยชอบเผ็ดมากๆเลยใช่ไหม
พ่อครับเร็วๆทีเร็วๆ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 พ่อเร็วๆ
อ่า อย่างนี้รีบบอกความจริงอาจจะดีกว่าก็ได้ ไม่ไม่ได้ แต่ว่า
นี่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 จะบอกให้นะพ่อของฉันนั้นมีเลือดไหลออกมาจากก้นด้วยล่ะเป็นไงยอดเลยใช่ไหม
อะไรหรอ อ๋อเหรอเหรอ อ้าวนี่ค่ะพ่อข้าวเหนียวนึ่งถั่วแดงสุกเรามาฉลองกันเถอะนะคะพ่อ
ไม่ไม่ใช่เรื่องตลกเลย รับรองสองคนเนี่ยถ้ารู้ต้องเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังแน่นอนเลย อิ่มแล้วล่ะ
อ้าว
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
อิ่มแล้วเหรอคะเนี่ยทำไมอิ่มเร็วจังเลยล่ะ อ้าว
อย่าเล่นฟุตบอลนะผมอย่าเล่นฟุตบอลนะ
ช่วยไม่ได้ไม่ใช่เลยก็ฝนมันตกอยู่อย่างนี้
พ่อเนี่ยใจไม่ถึงเลย
ไอ้ รอดไปที <laughs> นั่นถ้าอยู่ท่านี้สบายจริงๆเลย
โอเล่โอเล่โอเล่โอโอเล่โอเล่โอเล่เบคแฮมเตะให้เอาเตะไปแล้ว
อ่ะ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 
เอา เอาไปแล้ว โอเว่นซ้ำโอเล่โอเล่โอโลโอเล่
ในบ้านเนี่ยเล่นฟุตบอลไม่ได้นะลูก
โอเล่โอเล่โอ ไม่ใช่ฟุตบอลเพราะว่าใช้มือเล่นเขาเรียกว่าแฮนด์บอล
นี่อย่างไรก็ตามเล่นบอลในบ้านไม่ได้รู้ไหม
อืม
ขอโทษด้วยนะคิโนสเกะ ถ้าหายดีแล้วแล้วก็จะได้เป็นเพื่อนให้นะ
ทาตะวันสว่างสวัยสวัยสว่างหันไปสู่ท้องฟ้าสู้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 พ่อของเรานอนคลอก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 วันหยุดก็คลอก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 อยู่แต่บ้านสู้สู้สู้อะไรสู้สู้สู้
อ๋อ
สู้สู้สู้
อืม แบบนี้ย้ายดีกว่า อ่าเลื้อยเลื้อยอ่า ตรงนี้คงยังเงียบสงบดี
เอาล่ะวันนี้เรามาเต้นแอโรบิกกันดีกว่านะคะ
หา
one two one two one two one two
เอา one two one two one two
one two one two
โอ้
one two one two
โอ้ วันนี้ไม่ดีนะเปลี่ยนที่ดีกว่าโอ้ย
two
เออ
one two
อ่า อืมเลื้อยอ๋อ ที่ที่เราอยู่ได้อย่างสบายๆมีที่ไหนบ้างไหมเนี่ย
หยุดนะชิโร่ หยุด
เป็นอะไรเหรอคะ อ้าวเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย ฮะน่าเกลียดพ่อเนี่ยที่สีดวงเหรอโธ่เอ้ยถ้าอย่างนั้นก็น่าจะรีบบอกมาตั้งแต่แรกนะ
ไม่รู้จะบอกยังไงดี
น่าเกลียดจังเลยเราเป็นสามีภรรยากันไม่เห็นจะต้องอายตรงไหนเลย ไม่ตายขอโทษค่ะ งั้นเดี๋ยวจะไปซื้อยามาให้นะคะ
ขอร้องอย่าไปพูดให้คนแถวนี้เขารู้นะ
อุ้ยไม่หรอกค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
อืมพ่อเรานี่กลายเป็นตาแก่ที่สีดวงทวารไปแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษค่ะขอซื้อยานี่หน่อยค่ะ
ขอขาย
อ้าวคุณโนฮาระเป็นอะไรไปเหรอคะ
อุ๊ยโอ้ยนั่นมันยาริดสีดวงใช่ไหมคะ
โอ้ยหรือว่าสงสัยจะเป็น
เออเออไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ของฉันใช้สามีของฉันเป็นคนใช้นี่เออ เรื่องนี้อย่าบอกให้ใครรู้เชียวนะคะ รับรองเลยค่ะ
รับรองเลยล่ะค่ะแต่ว่าคงจะลำบากแย่เลยนะคะโรคนี้มันไม่หายง่ายๆด้วยสิ
ระยะหลังๆมาเนี่ยไม่รู้ยังไงเหนื่อยง่ายมีเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตอะไรที่เห็นผลทันทีบ้างไหมครับเนี่ยนะคะอยากกิน
เอานี่นะคะแล้วก็ให้กินเผ็ดมากๆไปดีนะคะ นะคะ